จะ
其景未也枯，
ดูว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก็เข้ามาดูที่ตรงประกาศนี้ได้นะครับมันคือ
乱之横图，暗之飞草。
ตรงนี้ เขาก็มีบอกทุกอย่างนะว่ามีอะไรอัปเดตอะไรปรับใหม่บ้าง ซึ่งผมไม่ได้อ่านนะครับ ผมเข้าไปเล่นให้ดูกันเรียวๆเลย
见寒。
โอเคสวัสดีครับทุกคน เรามากับซีซั่นใหม่แล้วเนาะ S4 ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะดี ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเกมนะ ของใหม่ที่ผมเห็น มันจะมีเกาะเพชรเข้ามาใหม่ เป็นเกาะ2ตัวนี้ ซึ่งก็มีที่ซ่อมใหม่เนาะ อาจจะมีเกาะเป็นเกาะ7จริง แล้วมันก็น่าจะสอดคล้องกับพวกกระสุนเพชรอะไรแบบนี้ที่อัพเข้ามาก่อนหน้านี้ ที่ว้าวของการอัปเดตครั้งนี้คือในที่สุด
荒
จริงๆนะครับ มันก็มีแมปใหม่เข้ามาสักที เป็นแมปนี้ ผมยังกดไม่ได้เนาะ แมปตรงนี้ กดล็อกที่เลเวล5เห็น ตรงแต่งปืนเนี่ย มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะ นี่เห็นปะ มันดู smooth ขึ้นปะตรงที่แต่งปืนอะเหมือน arena ไปแล้วเลย เหมือนกันเลย ดูเท่ขึ้น แล้วก็จะมีของแต่งใหม่เข้ามา อีกแล้ว ก็ไปหาดูกันเอานะครับ ระบบ rank เนาะ
荒草成海。
ระบบ rank เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ไม่ใช่แบบเป็นสิงโตเป็นอะไรแล้ว เป็นแบบว่า เห็นไหม เป็นระบบ rank แบบใหม่ ซึ่งเราสามารถติ๊กได้นะครับ ตรงขวาล่างเนาะ ว่าเราจะกด rank หรือไม่กด rank สติ๊กเขียวก็คือกด rank ถ้าไม่ลง rank ก็ไม่ต้องกด ปกติ คือชุด มันมีชุดแบบเป็นเซตเข้ามาใหม่ เห็นปะ เท่ปะ โคตรเท่อะ ชุดดู เท่ขึ้น เท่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  สวยเลย แบบจอมยุทธของจีนเนี่ย แล้วก็อาวุธประชิดอันใหม่ก็น่าจะเข้ามาเหมือนกัน อาวุธประชิดอันใหม่ นี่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  เป็นเหมือนอาวุธนินจาที่เอาไว้ขว้าง แล้วผมเป็นเห็นคลิปของ ตัวของผู้พัฒนาที่เขาปล่อยออกมาก่อนเกมจะอัปเดต อาวุธนี้เอาไว้ขว้างเนาะ ขว้างระยะไกลได้ ตอนนี้ผมยังรีวิวให้ดูไม่ได้เนาะ เลเวลคลาสยังไม่ถึงเลย เป็นก๊อก193 <coughs> คนอื่นเรียกอะไรไม่รู้ผมเรียกก๊อกแล้วกันเนาะ GPA ชื่อมันเป็นแปลกๆอ่ะ skill ก็เหมือนปืนอันอื่นที่เข้ามานะ เหมือนเดิมเลย เหมือนไอ้พวกปืนที่เข้ามาก่อนหน้านี้เหมือนปืนพกอันเดิม แต่กระสุนไม่รู้เหมือนกันไหม ผมลองปลดล็อกเอามาเล่นให้ดูก่อนเนาะ ผมไม่ได้เตรียมเพชรเหลืองไว้เยอะเท่าที่ควรนะครับ จริงว่าจะเก็บไว้สัก64ก้อนแต่ว่าขี้เกียจเล่นก็เลยเอาไว้เท่านี้แหละ โอเค ของแต่งที่ เรามาลองดูแบบปืนเดิมๆเขาก่อน กระสุนใช้แบบเดียวกับปืนพกอันเดิมเลย อ๋อ
ตรงไอคอนปืนนะครับ ตรงกระสุนปืนมันดูแฟนตาซีมากขึ้นนะครับ
โอ้ยแรง <coughs> แรงถีบปืนได้รับการอัปเดตเข้ามาใหม่นะ โอ้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ทุกคน What เอียงซ้ายเอียงขวา <laughs> ยังไม่โคตรหา อ๋ออันนี้มันแบบ เอ้ยฮาฮาฮาดีฮาดีชอบชอบชอบ แล้วก็ดูตรงปืน อ๋อปืนจะเป็นแบบยิงทีละนัด ไม่ใช่แบบยิงรัวเหมือนตัว ปืนพกรุ่นพี่ก่อนหน้าเนาะ ได้อัปเดตหมด
荒草成海，
TPP มาเนาะ
奇景未见枯。
โอเคคือผมแอบอยากเห็น skin เกาะครับ ว่ามันแบบดูเท่ไหมอะไรอย่างนี้ แอบอยากเห็นอยู่แต่ก็เสียดายเล็กๆน้อยๆกดแรง โอเค เอ๊ะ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 เดี๋ยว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 ทุกคนระวังนะครับก่อนจะกด ระวังนะอย่ามือไวนะ
Now that's
นะครับ ถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวผมรีวิวให้เนาะ โอ้กรอบเพชรว่ะ
Headshot.
เฮ้ย headshot โอ้ยตื่นเต้นว่ะ เปลี่ยนแบบ อ๋อ นับคิวอย่างนี้ด้วย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เหมือนจะมีตู้อะไร แปลกๆ 200,000 สุ่มเหรอ โอ้ใช่เงินจริงเลยเหรอ <laughs> สุ่มดิ เอาสุ่มหน่อยได้ไหม เอาสุ่มไม่ติดเหรอ เอ้ากดแล้วไม่เห็น อ๋อ สุ่มตู้โดยใช้เงินจริงเนาะ เอาเรากดสุ่มไปหมดแล้วด้วย โอเค โอเค เก็ตละ เก็ตละ เข้าใจละ ตรงเป้าหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยไฟฉายจีน <laughs> เดี๋ยว ไอ้ทุกคนเห็นไฟฉายผมปะ เดี๋ยวผมอยากลองยิงแบบอันนี้ดู เราจะเอาของที่ได้มาเมื่อกี้เนาะจากการสุ่มใช่ไหมอันนี้เป็นขา เอามาทำอะไรครับ confirm อ๋อเอามาเพื่อสุ่มอีกรอบเหรอ อ๋อเราจะเอาไอ้ของที่ได้จากการหมุน200,000เนี่ยนะครับ เอามา confirm สุ่มได้ ผมไม่มั่นใจว่าทำได้กี่ครั้งเนาะผมจะลองทำไปเรื่อยๆเฮ้ยไฮดี้ฉันชอบมัน สุ่มไปเรื่อยๆโอ้ย รู้สึกว่าจะแรขึ้นนะครับเห็นตรงกรอบข้างบนซ้ายของไอ้นี่ปะ ของตัวของอะ่ะ มันจะเหมือนขอบเพชรเลย อ๋อนี่ทำได้ทั้งหมด3ครั้ง ตอนนี้ผมทำไม่ได้แล้วเนาะ ระดับสูงสุดน่าจะเป็นขอบเพชรนะครับซึ่งก็คืออันตรงกลางนี้ นี่ขอบเพชร โอเค ทุกคนได้เห็นมันแล้ว มีเสียงยิงอยู่เรื่อยๆก็ไม่น่ามีปัญหาครับ อยากลองอ่ะอันนี้คือยังไงอ่ะ <laughs> ทุกคนแม่งแบบ ดูดิ แม่งยืดไปแต่แขนอ่ะ ไอ้เหี้ย เชี่ยแม่งเท่ว่ะเท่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 ทุกคนแม่งเท่มากเลยอันนี้เท่จริงอันนี้เท่จริง แล้วก็ปืนมันจะสั่นแปลกๆนะผมรู้สึกว่าปืนเขาถูกปรับมาให้เราสั่นแปลกๆแอนิเมชันอ๋อแอนิเมชันยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ โอเค เปลี่ยนเกาะ เรา roll up ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อเหมือนจะมีความสามารถของเกาะแบบอื่นเข้ามาด้วย รู้สึกเหมือนแรงดีดปืนจะถูกปรับใหม่จริงๆนะครับ ก็รู้
ไปตรงวิว5นะครับเราแวะมาตรงนี้แป๊บนึง ผมไปเห็นอะไรที่แปลกตามา ตรงนี้ครับเหมือนจะมีพวกของทองใหม่ๆเข้ามาเนาะ ให้เราเอามา craft เป็นของพวกนี้ได้และที่น่าสนใจคือเซรั่มเป้าหมายครับเราสามารถ craft ได้ด้วยเหรอ โอ้วะ ไม่ใช่ ที่เราจะสามารถ craft ได้ประมาณ ซีซั่นละครั้งก็คือกล่อง36ล้านนะครับซึ่งก็คือกล่องนี้เนาะ เอ้ย ไม่ใช่กล่อง36ล้าน กล่อง36ช่องที่มันสามารถเอากล่องซ้อนกล่องได้ ไอ้กล่องนี้เรา craft ได้ซีซั่นละอันนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมที่จะ craft มันเนาะ มันสามารถซ้อนกล่องได้นะก็ คุ้ม ผมมองว่าส่วนตัวผมว่าคุ้มมากเพราะว่าเงินกับอะไรพวกนี้เราหาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว กล่องพวกนี้พยายามหามา ระหว่างที่ผมกำลังเช็คระบบอะไรใหม่ๆต่างๆอยู่นะครับผมมาเจอกับน้อง ตัวนี้ ตัดโคตรน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยดูดิ น่ารักจังเลย อันนี้เป็นสัตว์ใหม่ในซีซั่นนี้นะเป็น skill เหมือนจะเป็นตั้งกำแพงน้ำแข็ง โอเคเดี๋ยวเราต้องลองไปเล่นซื้อแค่น้องตัวนี้ก็พอ น่ารักอ่ะดี น่ารักมากเลย โอเค HP
โอเค เหมือนจะ มีคนขอตี้ผมแต่ผมไม่ตี้ด้วยนะ สิ่งที่ทำกันได้ โอ้ อุ้ย เป็นกำแพงใสๆ อ๋อ มันเหมือนเป็นคลื่นอะไรสักอย่าง รบกวนคลื่นอะไรสักอย่างหรือเปล่า คลื่นสะท้อนอะไรแบบเนี้ย โอ้ย เหนื่อย ไม่มีคน เฮ้ย ไม่ใช่ดิน้อง <laughs> ใช้ไอ้นี่เฉยเลย มีใครเกิดทั้งนั้น โอเค ซึ่งพื้นรอบๆก็เป็นน้ำแข็ง เอฟเฟกต์สวยอลังการ อ๋อ ก็กัน damage ได้นิดหน่อย ไม่แย่แล้วก็ไม่ดีครับกลางๆ แตกต่างครับ เป็นกล่องตัวตลก แล้วเป็นตัวเลขด้วยไม่ใช่ชื่อ มัน drop ของข้างในเป็นของทองอ่ะ น่าจะเอาไว้ขายอย่างเดียวเลย เออ แปลกดีเหมือนกันแปลก
Stop hiding! You can't escape from me!
ตัวของ
A hostile.
ตัวของบอสโดนลดเกาะลงนะครับ ตอนนี้บอสใช้แค่เกาะ 4 เท่านั้นนะ
Dinner time!
เหมือนว่าจะมีการบ่นว่าบอสฆ่ายากไปในซีซั่นที่แล้วเยอะนะ ผมก็บ่นนิดนึง แต่ก็ไม่
ผมมาเห็นอะไรที่น่าสนใจ ระหว่างที่กำลังดูของ คือไอ้ ตรงบัตรที่เราเอาลงไปครับพวกของใส่การ์ดใส่กุญแจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ แต่เราต้องจ่ายเงินซื้อแบบเป็นราย week เห็นไหมอันนี้คือใส่เพิ่มอีกช่องหนึ่งสมมุติว่าผมมี ไอ้ที่ใส่บัตรอันนี้เนาะ หนึ่งอันที่ผมจะเอาลงไปใช่ไหมคือถ้าเราจะใส่สองช่องเราก็ต้องเอาลงไปอีกสองช่องนี้ใช่ปะแต่ถ้าเราจะเอาลงไปสองช่องแบบไม่ต้องเปลืองพื้นที่เลยอะครับ เราก็แค่ซื้อตรงนี้เพิ่มครับ5 ล้านต่ออาทิตย์หนึ่งเราจะสามารถใส่ช่องเก็บการ์ดเก็บกุญแจได้อีกช่องหนึ่ง ซึ่งแบบ advance เนี่ยครับเราสามารถใส่ช่องเก็บการ์ดเก็บกุญแจได้ถึง2อันนะครับ แต่จะประมาณ <laughs> อย่างที่เห็นเนาะ10,500,000ต่อ3วัน ซึ่ง advance นี่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราไม่ได้จะเปิดอะไรกันขนาดนั้นหรอก
โอเคนะครับ ผมตัดมาที่เวล5แล้วผมกำลังจะเล่น map ใหม่ แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตว่า map ใหม่มันเป็น Triple S นะครับ เป็น map High Rank แล้วที่มีปัญหาคือค่าภูมิต้านทานที่เราต้องใช้ลงไปอะ
ซื้อได้ไม่ใช่เหรอพี่
ซื้อได้แต่ไม่อยากเสียตังค์อะ มันใช้ค่าภูมิต้านทานประมาณตาละ500ก็ดูจะไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่กี่บาทเอง ฮะ
เพราะว่าค่าภูมิต้านทานเรามันประมาณ เท่าไหร่อะ ของผมมี 48,000 นะครับ ทับ 40,000 ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองไม่ได้เล่นนาน
มาค่ะ
ไม่รู้ว่าโลกไปไกลขนาดไหนแล้ว อ่ะ
เพิ่งเล่น
เดี๋ยวเจอจอมยุทธของพี่
น้องเล่นตลอด เล่นตลอดน้องยังงงเลย
ผมไม่ได้เล่นกับคนอื่นในเกมนี้มาสักพักแล้วนะครับ
ที่ A9 อ่ะ
แล้วยิ่งเป็นแมปใหม่กับของอะไรใหม่ๆด้วย ผมอาจจะตื่นเต้นตื่นตระหนักไปสักหน่อย
ที่
เพราะว่าอาจจะตามแพทไม่ทัน
โอ้ my god เปิดมาก็เจอแต่มันมากับ A9 ดิ มาอะไรสัส
แมปเป็นทรงอะไรยังไงวะเนี่ยกูงงวะ
เปิดสแกนก่อนไหม
สแกนอะไรอะน้อง คืออะไรอะ
เดี๋ยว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 สแกน map ไง แล้วบั๊กไหมเนี่ย
คืออะไร สแกน map คืออะไรอะงง
สแกน map อะ
อ๋อโดนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่แม่งเปิดมาแม่ง EMP ก่อนเลยวะสเต็ป A9 Arthur
<laughs> โอ้แม่งมั่วใส่กันหมดเลย <laughs> ไม่รู้มันขึ้นอะไรนักหนาวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ข้างเราข้างเรามีข้างเรามีเล่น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 ข้างเราก่อนพี่ข้างเราตัวนู้นอ่ะ
What โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ อันนี้ A9 A9 แน่ตัวเนี้ย
แล้วจากที่ผมสังเกตดูเหมือน
คน
EMP จะไม่สามารถล้างโดรนได้แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไฟฉายจีนไอ้สัตว์ โอ้โหไฟฉายจีนโคตรกวนตีน
ที่โดนพิษวะ
เหี้ยไฟฉายจีนแม่งมองไม่เห็นจริงพี่ชาย
เอ๊ตาย เกิดได้ไหมน้อง เอ้า เกิดไม่ได้เหรอ โหล เหมือนในแมปนี้การเกิดจะคล้ายๆกันกับโหมด Red Zone นะครับ ก็คือตายได้ครั้งเดียวแล้วก็เกิดไม่ได้เลย ฮัลโหล
โดนไม่ใช่
เกิดไม่ได้เหรอ ฮะฮัลโหลได้ยินไหม
แม่ง ได้ยินพี่อะนะน้องได้ยินอยู่
เอ็งเกิดไม่ได้เหรอ ทำไมไม่เกิดมา ตายหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้รอบเดียวพี่ชายรอบเดียวพี่ชาย
เอ้า เอาเกิดไม่ได้เหรอ
เหมือนระเบิดเขียวแล้วก็มันเด้งแรกเป็นเหมือนระเบิดเขียวเล็กๆอ่ะเด้งสองเป็นแก๊ส
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอาเหรอ กูนึกว่าระเบิดมัทฉะชาเขียว นึกว่าแบบเอาไว้ขาย ลองใช้ดูดิ โอ้ มาแบบเป็นวง เชี่ย อุ้ย
อะไรใหม่ๆเยอะเลยตอนเนี้ย
ดีว่ะ อะไรใหม่ๆเยอะเลยน้อง ขอบคุณที่ทำให้คลิปพี่มีข้อมูลมากขึ้น ทุกคนได้ยินนะครับ ทุกคนได้ยินนะครับ ผมไม่มีข้อมูลนะครับ <laughs> กูไม่อัพแพดไม่ทัน <laughs> แล้วคนมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะ
น้องเข้ามาน้องก็น้องตายกับไอ้เหี้ยนี่รอบหนึ่งน้องก็นึกว่าอะไรแม่งปลาได้น้องปลาลงพื้นใส่ตีนตัวเองแม่งน็อกเลยอะ
โอ้โห
มันไม่รู้เรื่องเหี้ย
เอ้าทำไมมันล้างโดนไม่ได้อะ เอ้ามันล้างโดนไม่ได้อะ EMP ทำไมวะ
แม่งก็ติดเกินไปอ่ะไอ้เหี้ย
โปโล คนนี้แม่งเอาจริงวะ แล้วคนนี้เขาติดเลเซอร์อะไรเยอะแยะจังวะ เฮ้ย
ไอ้ที่แม่ง
วะ
หลังในโต๊ะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ โอ้ what the hell
ของแม่งดีเกิน
เอ้ย มัน drop งี้เลยอ่ะ
ของแม่งโคตรดีอ่ะ
รวยเลย
แบบ โอ้โหไอ้เหี้ย
A hostile Firefly is attacking me.
อุ้ย ตัว อุ้ย
โอ้โหดึงไม่ทัน
ตัว ไอ้น้อง
โอ้โหตัวพี่แม่งลอยไปเลยอะเห็นอยู่
ตัว กี่ลอย เฮ้ยตัวกูลอยขึ้นอวกาศเลยเฮ
ตัวพี่แม่ง จริงว่าไงีแล้วแบบอิ่มอิ่มจริงนะถ้ามา
ย ทำไมมันอ้วนขนาดนี้อ้วนจัดเฮียทำไมกูไส้แห้ง
โอ้เก็บ dog tag เลยแบบ เก็บ dog tag เอาแต้มแป๊บ
ที่เก็บ dog tag มา สี่ dog tag เลยเออ ชิวจัด ชอบไอคอนอะไรพวกนี้ปะ โอ้ยมูลค่าออก7.5 ล้านเอ้ย7 ล้าน
แมปเหมือน Call of Duty ยังไงไม่รู้อะ
เออว่ะ
นู่นไง E9
ไม่ทำมาให้ นัวกันนี้เลย โอ้ยสวย
สวยปลาเลยโอ้โห ปืนเขาแม่งจนจัดเลย E9 เนี่ยมีตังค์ไหมเนี่ย
โอ้ย
เอา
เออนั่นแหละน้องเออ
ห่วง ไหวเอ้ย เฮ้ยกดหมาไม่
ไอ เอาเน็ตกากโอ้เอาไอ้เหี้ยเน็ตกูหลุด โอ้ข้างบนข้างบนน้องโอ้ โดนปะ
Target located. I hit him.
จะโยอะไรมานักหนาวะนะ
Hostile Firefly is attacking me.
หัวน้องยิงแรงมากเลยวะโดนหัวป่ะนะ ตาย
Headshot. Headshot.
ช่วยบอกฉายจีนแม่งจะเล่นไฟฉายจีนใส่กู